สวัสดีครับหากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับจตุรนแนะจับตาสองปอแยกทางจะทำให้เผด็จการอ่อนแอลงหรือรวมกันตอนสุดท้ายนายจตุรนฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เ,เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การบ้านการเมืองโดยระบุว่าระยะหลัง ไม่ค่อยได้วิเคราะห์การเมืองบ่อยนักลองวิเคราะห์ดูบ้างครับมีเสียงเรียกร้องให้พลเดกประยุทธ์ยุบสภาเร็วๆซึ่งก็มีเหตุผลอยู่แต่ประยุทธ์คงไม่ยุบสภาเร็วนักเพราะพรรคใหม่ยังไม่พร้อมในทุกด้านต้องใช้เวลาและอำนาจสร้างความพร้อมให้มากที่สุดอย่างน้อยต้องได้สสมากพอที่จะเสนอชื่อแคนดิเดตนายกและก็ใช้เวลาหาทางผูกมัดสว ไว้ให้ได้มากที่สุดถึงแม้จะไม่ได้250เต็มอีกแล้วก็ตามประยุทธ์จะประกาศตัวเป็นทางการอยู่พักใหม่เร็วก็ไม่ได้เพราะขัดกับตอนเลือกตั้งที่เป็นแคนดิเดตของพลังประชารัฐพอได้เป็นนายกแล้วย้ายพักก็ไม่ต่างจากสสย้ายพักถึงแม้ไม่ได้มีข้อห้ามเป็นลายลักษณ์อักษรก็ขัดต่อสัญญาประชาคมที่ให้ไว้แก่ประชาชนการแยกกัน อยู่คนละพักระหว่างสองปอใหญ่ทำให้น่าคิดน่าติดตามว่าจะทำให้ฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันซึ่งคือรัฐบาลสืบทอดอำนาจเผด็จการจะอ่อนแอลงหรือจะไปรวมกันตอนสุดท้ายนี่ประวิทย์ก็เพิ่งจะออกมาบอกว่าสองพักเป็นพักเดียวกันผู้ที่ต้องติดตามด้วยความระทึกใจน่าจะได้แก่ชนชั้นนำทั้งหลายที่ร่วมหัวจมท้ายทำลายบ้านเมืองมา กับสามปอพวกเขาคงไม่ยอมง่ายๆที่จะให้คนของเขาสูญเสียอำนาจให้แก่ฝ่ายประชาธิปไตยพูดคำว่าฝ่ายประชาธิปไตยอีกแล้วเพราะหนีคำนี้ไม่พ้นประยุทธ์เริ่มพูดว่าต้องยิ้มให้กันแต่คนไทยยิ้มไม่ออกนานแล้วเพราะประยุทธ์ทำจนเศรษฐกิจเจ๊งยับเยินมา8ปปีกว่าแล้วการบอกว่าให้ยิ้มให้กันนั้นอย่าแตกแยกกัน ก็เป็นลูกไม้เดิมๆไม่ต่างจากการเสนอคำขวัญว่ารักสงบจบที่ลุงตู่แล้วก็สงบราบคาบกันทั้งประเทศมาแล้วตำรวจจะไม่ตั้งข้อหาพ่อมดดำปมตบรองนายกอบจชี้รอ1-2ถึงวันถึงสอบปากคำได้จากกรณีนายวันนารอดพิทักษ์หรือสอจอเปียกรองนายกอบจชาเชิงเซาเดินทางเข้าพบ พันธุรัโทนุรัตจันทคุณสารวัตรเวนสอบสวนสอพอสนามชัยเขตแจ้งความดำเนินคดีอาญากับนายสุชาติตันเจริญสอสอเขตสามฉะเชิงเซาพักพลังประชารัฐและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งในข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยระบุว่าถูกนายสุชาติตบเข้าที่ขมับซ้ายระหว่างร่วมงานชาปนากิจที่วัด พุ่งสอหงสาหมู่11ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามเขตวันที่26พฤศจิกายนล่าสุดพันตรลเอกสุมิตรพรมตองพุ่งกับการสพสนามชัยเขตกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ตั้งข้อหาต่อผู้ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดดยวันนี้เป็นการสอบปากคำสอจอเปียกฝ่ายผู้เสียหายให้เรียบร้อยก่อน ขณะที่ทางพันตรวจโทรนุรัตกล่าวว่าคาดว่าอีก1-2วันจึงจะสามารถเรียกนายสุชาติคู่กรณีมาสอบปากคำเพื่อหาข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวได้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าระหว่างสอบปากคำสจบเปียกได้มีกลุ่มนักการเมืองท้องถิ่นทั้งระดับอบตอเทศบาลรวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านเดินทางมารอให้กำลังใจกว่า60คน พร้อมส่งเสียงตะโกนสอจอเปียกสู้ๆก่อนมอบช่อดอกไม้ให้ที่หน้าสอพอสนามชัยเขตความคืบหน้าทิ้งประชาิธปัต์น้องเทพไทยสุรเชษถือเลิกมหาประชาเริกยืนสมัครกรมไทยสร้างชาตินายพงศ์สินเสนพงศ์อดีตผู้สมัครสอสอ,อนครศรีธรรมราชพักประชาธิปัต์น้องชายนายเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสอพักประชาธิปัตฐ เดินทางไปยื่นหนังสือลาออกจากสมาชิกพักพร้อมนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองสักการะพระแม่ธรณีบีบมวยผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพักเพื่อเป็นการกราบลาจากนั้นนายพงศ์สินเดินทางไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติพร้อมกับนายสุรเชษฐ์มาดิดอดีตสสพักประชาธิปัตย์โดยยื่นต่อนายเอกนัทพร้อมพันธ์เลขาธิการพักเพื่อแสดงตน เป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในนามของพรรครวมไทยสร้างชาติจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งขณะนี้รอความชัดเจนในการแบ่งเขตของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกอกตนายพงศินกล่าวว่าเหตุผลในการยื่นใบสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันนี้เพราะยึดเพลกเวลา10นาฬิกานาทีซึ่งเป็นมหาราชาเลิกเนื่องจากเดิมนั้นตั้งใจจะสมัครเป็นสมาชิกในวันที่ย1ิเอ็ พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีกระแสข่าวว่าพลเอกประยุท์ธจันโอชานายกรัฐมนตรีจะสมัครเป็นสมาชิกพักครวมไทยสร้างชาติในวันนั้นกล่าวแต่ติดเงื่อนไขว่าตนยังไม่ได้ลาออกจากพัคประชาธิปัตย์จึงเลื่อนมาสมัครในวันนี้สาธิตชี้พักร่วมรัฐบาลร้าวแน่หากไม่แก้ปัญหาประกันราคายางนายสาธิตวงหนองเตย สสจังหวัดตรังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่จังหวัดตรังว่าจากกรณีที่พักประชาธิปัตย์เรียกร้องให้พระเดกประยุทจันโอชานายกรัฐมนตรีปรับคอรมอนั้นนายสาธิตกล่าวว่าความจริงคนในพักพูดกันมาเยอะแล้วแต่สําหรับความเห็นของตนนั้นคิดว่าจริงๆแล้วในพัก p a r l i ชารัฐก็มีรัฐมนตรีที่พ้นจากตําแหน่งไปก่อนหน้านี้สองตแหน่งก็ยังไม่ได้ปรับตนเห็นว่าการปรับคอรมอ เป็นดุลพินิจของผู้ที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลก็อยู่ที่ท่านนายกก็ต้องดูต่อไปว่าท่านจะทำอย่างไรต่อไปแต่ตนคิดว่าเรื่องที่พักประชาธิปัตย์กังวลเป็นเรื่องใหญ่กว่าเรื่องของการปรับครมคือราคายางพาราอยากจะพูดเรื่องนี้เพราะราคายางพาราตกต่ำมาระยะยหนึ่งแล้วแล้วในภาคใต้ฝนตกเยอะมากคนก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่พักประชาธิปัตย เรียกร้องไปยังนายกก็คือเงินประกันรายได้อย่างพาราระยะที่4ซึ่งเงินประกันรายได้อย่างพารารครั้งที่4กระทรวงเกษตรทําเรื่องเสนอไปคณะนโยบายอย่างธรรมชาติแล้วแต่รอบแรกก็มีการเลื่อนการประชุมออกไปสืบทราบมาว่ารัฐบาลอาจจะมีปัญหาเรื่องของงบประมาณเพราะฉะนั้นตนคิดว่าเรื่องนี้เป็นความเป็นความตาย ความทุกยากของเกษตรกรชาวสวนยางไม่เฉพาะแค่ภาคใต้แต่เป็นทั่วประเทศเงินประมาณ16,00 0ล้านบาทมันต้องเร่งออกมาจ่ายเงินประกันรายได้ครั้งที่4เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วยเร็วที่สุดและเรื่องนี้หากมีการดึงเรื่องออกไปอีกนะ่ะทั้งทั้งที่ประกันรายได้ข้าวจ่ายได้ออกไปแล้วแต่ทำไมประกันรายได้อย่างพารา ออกไม่ได้นี่เป็นคำถามและเป็นความทุกยากทุกใจของสสที่อยู่ในพื้นที่ที่มีสวนย่างทุกคนสอ,อทอสอนมวยรัฐบาลกระตุ้นท่องเที่ยวผิดทางชงโมเดลกระจายให้รายย่อยและชุมชนที่พักสร้างอนาคตไทยนายนาริศเฉยกลิ่นโฆษกพักถแถลงข่าวปัญหาการท่องเที่ยวไทยไร้ทางแก้ต้องคิดใหม่ทำใหม ว่าน่ายินดีที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกำลังกลับเข้ามาประเทศไทยเพิ่มขึ้นแต่มีคำถามว่าได้ใช้โอกาสนี้ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศอย่างเต็มประสิทธิภาพหรือไม่เพราะผู้ประกอบการส่วนใหญ่โดยเฉพาะรายกลางรายเล็กไม่ได้ผลประโยชน์มากนักและสถานการณ์กิจการยังตกอยู่ในความเสี่ยงสูงมาก และมาตรการการกระตุ้นการท่องเที่ยวของภาครัฐนั้นตลอด3ปีตั้งแต่หลังเกิดการระบาดของโควิด -19 ถูกต้องเหมาะสมสอดรับกับสถานการณ์แต่ละครั้งในแต่ละช่วงเวลาหรือไม่เช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่ยังอยู่ในภาวะย่ำแย่พักจึงต้องชี้ให้เห็นว่านโยบายที่ผ่านมาและที่จะทำในอนาคตผิดทิศทางและพร้อมนำเสนอแนวทางการพลิกฟื้น การท่องเที่ยวที่ถูกต้องเหมาะสมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องในการนำไปพิจารณาด้านนายสันเพชรศรีสวัสดิ์ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวกล่าวว่าโควิด -19 ทำให้ผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวรายกลางรายเล็กต้องล้มละลายปิดกิจการจำนวนมากและเชื่อว่าในปีหน้าจะต้องปิดตัวลงอีกมากเนื่องจากไม่มีกำลังจะปรับปรุงกิจการ หรือจ้างงานมารองรับบริการนักท่องเที่ยวสิ่งที่รัฐบ,บาลควรจะดำเนินการในเวลานี้ก็คือต้องช่วยฟื้นฟูกิจการรายเล็กหรือ SME ท่องเที่ยวอย่างจริงจังและเร่งด่วนโดยปรับโครงสร้างหนี้พักหนี้ทั้งต้นและดอกพร้อมกับให้เงินกู้ใหม่ให้กลับมาเปิดกิจการได้อีกที่ผ่านมานโยบายของภาครัฐนั้นทำไม่ได้จริงในทางปฏิบัติเพราะ ธนาคารไม่ยอมปล่อยกู้นอกจากนี้รัฐบาลควรจะปรับนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวใหม่จากปัจจุบันกระตุ้นให้เกิดความต้องการของตลาดด้านเดียวเช่นโครงการเราเที่ยวด้วยกันแต่ไม่ได้กระตุ้นฝั่งผู้ให้บริการที่จะรองรับนักท่องเที่ยวหรือไม่ได้ทำให้ผู้ประกอบการในวงกว้างมีความสามารถในการรองรับตลาด